ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มาค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการยกตู้คอนเทนเนอร์ในประเทศลาวกันบ้างนะคะ อันนี้คือการยกตู้ในประเทศลาวนะคะ ตัวเนี้ยตัวยกตู้อ่ะไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ว่ามันเรียกว่าอะไร คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะสำหรับตัวพี่พิมพ์เองอ่ะพี่พิมพ์เรียกว่าตัวยกตู้ของประประเทศลาวละกันนะคะ ก็คือเขาจะยกมาลอยลอยจากพื้นอย่างเงี้ย แล้วคนขับก็คือจะต้องถอยเข้าไปรับตู้นะคะ แล้วเขาก็จะดึงสลิงวางตู้ลงมาบนหางเราอะค่ะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เทคโนโลยีฝั่งลาวก็จะค่อนข้างจะ มันไม่ค่อยทันสมัยเหมือนทางฝั่งประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอประมาณนี้กับใช้ตัวเครนยก ตัวสลิงยกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนทางประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียคือประเทศไทยจะมีท็อปแล้ว มี chipper แล้ว มีโฟล์คลิฟต์ยกนะคะ แต่ในประเทศลาวคือหายากมากเลย ตัวท็อปกับตัว chipper ตัวเอ่อโฟล์คลิฟต์ที่ว่าใช้ยกตู้เปล่าอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคือทางฝั่งประเทศลาวเขาเรียกว่าอะไร แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปประเทศลาวนะคะ เพราะว่า อืม รถคันใหม่ที่ขับยังไม่มีตัวทีค่ะ เข้าลาวไม่ได้ เอาไว้ได้ตัวทีมาแล้วเมื่อไหร่จะไปถ่ายคลิปวิดีโอฝั่งประเทศลาวมาให้ดูกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะอยู่แค่กรุงเทพมาเลเซีย ไม่ก็โซนเอ่อตามต่างจังหวัดของประเทศไทยนะคะ ช่วงนี้ standby อยู่ที่มาเลเซียตลอดเลย แล้วช่วงนี้คือโควิดเยอะ ทางมาเลเซียก็มันไม่ค่อยมีสีสันอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าด่านปิดอะค่ะ